สวัสดีครับวันนี้ SJgadget จะมารีวิวสินค้าเป็น หนามกันนกเกาะแบบเส้นฐาน stainless ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นลวดหนามนะฮะ วัสดุทำมาจาก stainless นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะมีความคมทีเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นฐาน stainless นะครับ เราจะเจาะรูเพื่อที่จะนำหนามตัวนี้นะครับ เป็นเส้นหนามตัวนี้ มาเสียบไว้กับรูที่เราเจาะเป็นลักษณะนี้นะครับ อาจจะใส่ลำบากนิดนึงนะครับ ต้องใช้การควบคุมแล้วก็อาจจะต้องเจาะรูมันนิดนึง ต้องระวังเวลาใส่นะครับ กันว่าเดี๋ยวมันจะดีดก็ต้องค่อยๆใส่นะครับ เป็นลักษณะนี้ปุ๊บพอดันเสร็จแล้วนะครับ เจ้าตัวหนามก็จะถูกล็อกกับตัวฐานของเราแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบการใส่แบบ 12 เส้นนะครับ ตัวนี้เราจะเรียงไปตามลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็วิธีการติดก็ง่ายๆครับ ใช้กาวซูเปอร์กลูธรรมดาเนี่ยนะครับ เอาไปติดไว้ที่ฐานนะครับ แล้วก็ไปวางไว้บนจุดที่ท่านจะไปยึดนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ 24 เส้นนะฮะ ตัวนี้เราจะเจาะรูไว้เผื่อครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นแบบ 12 เส้นนะฮะ ตอนนี้จะเป็นแบบ 24 เส้น เราจะใส่เป็นลักษณะ 12 เส้นแบบตัวแรกนะครับ เป็นแนวนี้ปุ๊บ แล้วก็จะมีแนวตรงกลางของฐานนะครับ ก็จะเพิ่มเข้ามาอีกเป็นลักษณะนี้นะครับ มีใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะเพิ่มความถี่ของตัวหนามเข้ามาอีกนะครับ เป็นลักษณะเป็น 2 แนวอย่างนี้นะครับ มายืนขัดกันอย่างนี้นะครับผม เข้ามาเป็นแบบขวางแล้วก็เป็นแบบลักษณะแนวนี่นะครับ พอใส่เสร็จแล้วมันก็จะเป็นเส้นลวดที่ขึ้นมานะครับ เป็นลวดหนามขึ้นมาที่ค่อนข้างจะเต็มกว่า 12 เส้นนิดนึงนะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับนำไปติดตั้งไว้บนรั้วนะครับ กันนกลงมาอุจจาระรดลงบนรั้วได้นะครับ อันนี้เป็นแบบ 24 เส้นนะครับ เราก็นำไปติดตั้งได้ และอันนี้ก็จะเป็นแบบ 12 เส้นนะครับ ตัวลวดเห็นไหมฮะตัวนี้มันก็จะค่อนข้างจะมีความถี่น้อยกว่า 24 เส้นนิดนึง แต่ก็ใช้ได้ผลเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ อันนี้เราก็มาวางติดตั้งไว้บนหลังคานะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบ 12 เส้นนะครับ เราอาจจะใช้จำนวนที่มากกว่านี้ก็ได้นะครับเรียงๆเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะพื้นที่ของมันนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ 24 เส้นนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งไว้บนหลังคาได้เหมือนกันนะครับผมสนใจติดต่อสั่งซื้อ add LINE นะครับ พิมพ์ SJgadget หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ 091-720-3425 SJgadget สวัสดีครับ